คนเขาเข้ามาเพื่ออะไรคิดว่าต้องการเงินแหละจริงไหม ใช่ป่ะอยากได้เงินเนาะแล้วส่วนใหญ่จบตรงคำว่าล้างพอร์ตเงินหมดพอร์ตที่เรามุ่งมั่นในการทำ Bravo มากๆก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องที่ต้องการที่จะส่งต่อความถูกต้องในอาชีพเทรดเดอร์คำว่าล้างพอร์ตจะไม่เกิดขึ้น
ในสังคมไทยปัจจุบันนี้หลายๆ คนเห็นการเทรดดูเป็นเรื่องง่ายได้เงินง่าย ก็เลยเข้ามาสนใจเกี่ยวกับการเทรดมากขึ้นใช่ไหมครับพี่เต้ยน่าจะเห็นเนาะแต่ว่าหลายๆ คนเนี่ยเรียนรู้ได้สักแป๊บนึงแล้วก็เทรดเลยทำให้มันเกิดการล้างพอร์ต ปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ทั่วไปเลยพี่เต้ยมีมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยเนาะมันจริงอย่างที่ว่าเลยว่าปัจจุบันอะคนเข้ามาเทรดเยอะมากถ้าย้อนไปสมัยก่อนคือ เดินไปที่ไหนก็แล้วแต่เนาะเรามองไม่เห็นเลยว่าข้างๆกายเราอะมีเทรดเดอร์หรือเปล่า แต่ปัจจุบันอะไปที่ไหนก็แล้วแต่เราจะเจอเทรดเดอร์อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยมากกว่า2คน
อืม
แล้วเจอแบบนี้ตลอดเลยไปกิจกรรมไหนสัมมนาไหนไปอีเวนต์อื่นก็เจอคนที่เป็นเทรดเดอร์เหมือนกันเยอะมากหมายความว่าตอนนี้คนอะกำลังหันเข้ามาเพื่ออะไรบางอย่างสำหรับอาชีพนี้คือคนเขาเข้ามาเพื่ออะไรคิดว่าต้องการเงินแหละจริงไหม
อืม อืม ครับ
ใช่ป่ะอยากได้เงินเนาะพออยากได้เงินทำให้เวลาที่เข้ามาเทรดอะค่ะเขาก็เลยขาด จุดจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือขาดการเรียนรู้ว่าวิธีการบริหารเงินที่ดีอะในการที่คุณจะมาเอาเงินจากตลาดเนี้ยมันบริหารยังไง
อืม อืม
มันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่เข้ามาเทรดก็คือเฮ้ยเทรดยังไงนะอ๋อ buy sell อย่างนี้เหรอกดซื้อซื้อขายอย่างนี้ทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อวิเคราะห์กราฟแบบนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็เทรดเลย
อืม
รู้วิธีการเทรดกดซื้อกดขายเป็น อ่านกลยุทธ์อ่านเทคนิคได้กดซื้อกดขายแล้วก็เทรดไปเลยแล้วส่วนใหญ่จบตรงคำว่าล้างพอร์ต เพราะอะไรเพราะขาดไอตัวจุดที่มันสำคัญมากที่สุดอันดับแรกอะ่ะเขาเรียกว่าเป็น ถ้าเปรียบเหมือนการสร้างบ้านเนาะมันคือเสาเข็ม
อืม
ที่สำคัญ
ครับ
ที่เราต้องตอกเสาเข็มอันเนี้ยให้โคตรแน่นก่อนที่จะไปเทรดจริงๆอ่ะนั่นก็คือเรื่องของการ
อืม อืม
money management
ครับ
หรือการบริหารพอร์ต
อืม
ซึ่งการบริหารพอร์ตเนี่ยมันควรจะบริหารพอร์ตตั้งแต่นอกพอร์ตคือนอกบัญชีเทรดอะ
ครับ
คือบริหารตั้งแต่พอร์ตชีวิตก็คือเงินชีวิตตัวเองอะเหมือนกับว่าเราทำงานได้เงินมาใช่ไหมถ้าเราอยากจะมาลงทุนกับตัวเองในการเรียนรู้เรื่องการเทรดแล้วก็มาลงทุนกับการเทรดเราควรจะรู้ว่าเฮ้ยฉันมีเงินเดือนเท่านี้
อืม
ฉันจะเอามา ในตลาดเทรดเนี่ยเท่าไหร่
อืม
มันแบ่งเปอร์เซ็นต์ออกมาให้ชัดเจนต้องบริหารตั้งแต่เงินนอกพอร์ต get ไหม
ครับ
ก่อนที่จะเอาเข้าบัญชีเทรด
อืม
เนี่ยเรื่องนี้สำคัญมีวินัยในการบริหารเงินจริงๆอ่ะมันจะส่งผลกันทั้งเงินนอกพอร์ต แล้วก็เงินในพอร์ตเลย
อืม
แล้วคำว่าล้างพอร์ตจะไม่เกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งปัจจุบัน Bravo เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากพี่ก็พูดกับโค้ชพูดกับนักเรียนพูดกับทุกคนเลยว่า money management money management เวลาใครถามว่า
ครับ
เคล็ดลับความสำเร็จของอาจารย์เต้ยคืออะไรที่เป็นหมายเลขหนึ่งจริงๆเลยอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จ ตอบ money management
ครับ
เบอร์แรกเลยค่ะ
หลายๆ คนเข้ามาแล้วก็โฟกัสที่เทคนิคแต่ว่า Bravo Trade Academy เห็นต่างมองต่างเลย เรามองถึงเรื่อง Money Management เป็นหลักเนาะแนวคิดตรงนี้มันสามารถทำให้เทรดเดอร์เป็นเทรดเดอร์ที่ยั่งยืนได้ เพราะงั้นพี่เต้ยช่วยพูดถึงเหตุผลในการสร้าง Bravo Trade Academy ตรงนี้หน่อยครับว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันยังไง
จริงๆ ถ้าย้อนไปตอนนั้นน่ะคือมองไม่เห็นเลยว่าใครที่ออกมาถ่ายทอดวิธีการเทรดแบบที่ถูกต้องจริงๆ
ครับ
คือไม่เจอเราไม่เจอแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ เรียนรู้ใช่ไหมไปเรียนตรงนั้นไปเรียนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะสอนแต่เทคนิคเทคนิคเทคนิคแต่ไม่มีที่ไหนบอกว่า money management นะ
อืม
ไม่มีค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็เลยเจอกับ ชีวิตที่วนลูปอยู่กับการล้างพอร์ตเติมพอร์ตล้างพอร์ตเติมพอร์ต
อืม
อย่างนั้นอะจนวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จจริงๆเราเห็นเลยว่าเฮ้ยความสำเร็จของฉันอะอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ได้มาจากเทคนิคเลย
อืม
มันมาจาก money management
ครับ
แล้วจุดเริ่มต้นอะที่เรามุ่งมั่นในการทำ Bravo มากๆก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องที่ต้องการที่จะส่งต่อความถูกต้องในอาชีพเทรดเดอร์อะเพราะว่าเราเป็นหลักฐานความสำเร็จเราก็อยากจะบอกคนอะอยากจะตะโกนทีเดียวแล้วแบบดังไปทั่วโลกเลยว่าการเทรดที่สำเร็จจริงๆหัวใจสำคัญคืออะไร
อืม อืม
ก็คือ money management แล้วเทคนิคมาทีหลังเลยนอกจาก money management ก็คือจะเป็น pattern การเทรดหรือว่าเป็น skill set ที่ทำเงินยังไงนะ money management เรารู้แล้ววิธีการบริหารเงินใช่ไหมทีนี้เรารู้วิธีการบริหารเงินแล้วเราจะทำเงินยังไงเขาเรียกว่าเครื่องมือผลิตเงินพี่ชอบพูดคำนี้เนาะเครื่องมือแบบไหนล่ะที่คุณจะเอาไปโกยเงินเข้ามาใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องรู้ว่า
ครับ อืม
pattern แบบไหนพฤติกรรมอะไรในการเทรดอ่านกราฟยังไงวิเคราะห์กราฟยังไงมันก็คือเรื่องของเทคนิคที่เราต้องวิเคราะห์ให้เป็นต่อมาก็คือเรื่องของ mindset
ครับ
mindset เนี่ยมันคือวิธีการคิดของคนที่เขาเทรดประสบความสำเร็จน่ะเขาคิดยังไงกระบวนการของเขาเนี่ยเขามีกระบวนการยังไงมี checklist แบบไหนมันคือพวก checklist ทางอารมณ์ว่าอารมณ์ของเราต้องเป็นยังไงเราต้องเช็คให้จบดูความคิดของเราว่าตอนนั้นเราคิดอะไรต้องเช็คให้จบเราสอนครบทุกมุม
อืม อืม
ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเนาะ
ครับจริงๆหลายๆสถาบันก็อาจจะมี pattern การสอนคล้ายๆหรือใกล้เคียงกับเราเหมือนกันใช่ไหมครับพี่เต้ยแล้วอะไรที่ทำให้เราแตกต่าง
จริงๆสิ่งที่พูดมาก็คือถูกต้องเลยหลายๆสถาบันก็สอนคล้ายๆกันมีคล้ายๆกันถ้าถามว่าอะไรแตกต่างมากที่สุด นะพี่ขอตอบว่า เพราะว่า Bravo มีพี่
อืม
เนี่ยแตกต่างแน่นอน
ครับ
เพราะว่าแต่ละที่ไม่มีพี่แต่ Bravo มีพี่
อืม
พี่คือใครพี่คือคนที่เรามีครบทุกอย่าง
อืม
และเรา coaching คือการ coaching อ่ะมันคือการสอนแบบ ให้นักเรียนทำให้ดูเรารู้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้คุณทำถูกหรือทำผิดแล้วเราก็จะติวเลย เราจะติวกันอย่างนั้นแล้วเราให้ความสำคัญกับการ
อืม
coaching มาก
อืม
ถ้านักเรียนทำไม่ถูกเราติวทันที
ครับ
นักเรียนทำไม่ได้เราติวทันทีนักเรียนส่งมาไม่ถูกต้องเราแก้ทันที
อืม
เราจะไม่ให้เขาเดินทางผิด เราจะให้สิ่งที่ถูกต้องกับเขาแล้วเราให้เวลากับการ coaching จันทร์ถึงศุกร์อะค่ะคือเราเหมือนโรงเรียนเลยเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าปิด 4 ทุ่ม
อืม
ทำเหมือนโรงเรียนเลยค่ะแล้วก็มีโค้ชแบบลงตารางปึ้งๆแบบทำให้ทุกคนเห็นว่าทำไม Bravo โค้ชแม่งโคตรเยอะเลยตารางแน่นฮะเหมือนโรงเรียนอะที่เราต้องเดินวนเรียนใช่ไหมว่าตารางช่วงนี้กี่โมงไปไหนเดินไปตึกไหนต่อเดินไปห้องไหนต่อ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าใครเรียนหลายคอร์สก็จะเห็นว่าเฮ้ยจบจากห้องนี้ไปห้องไหนต่อจบจากห้องนี้ไปห้องไหนต่อคือเป็นนักเรียนจริงๆอ่ะก็จะมีเหมือนกัน
ครับ อืม
นั่นแหละค่ะก็คือเราให้ความสำคัญกับการ coaching ถ้าเกิดว่าเราเกลาเขาคือต้องบอกว่าการ coaching มันเหมือนห้องเจียระไนที่แบบเจียระไนคนให้เก่งพอเขาเก่งก็ส่งเขาลงตลาดได้
เพราะงั้นการ coaching ก็คือวิธีที่พี่เต้ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้เขาเนี่ย ได้ทำ จนกว่าจะเป็น
เมื่อก่อนอ่ะพี่เป็นสายที่แบบสายบูล้างผลาญเนาะคุณสอนเขาแบบนี้ได้ยังไงคุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณรู้ไหมว่าเนี่ยคุณกำลังทำสิ่งที่ผิดรู้ไหมว่าปลายทางแบบเนี้ยคนคนนี้จะเป็นยังไง คือเราแบบซัดเลยอะว่าเขาสอนไม่ถูกอะ แล้วเราก็แบบว่าแบบพูดถึงเขาไปเลยอะคือหลายคนมากที่พี่ไปดราม่าด้วยเมื่อก่อนเนาะคือมันยอมไม่ได้ไงนึกออกใช่ไหมเพราะเราแบบสำเร็จอาชีพนี้เรารู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่อะเราก็บอกว่าสำเร็จจริงเปล่าเปิดมาดูเปิดพอร์ตแบบประชันกันเลยว่าคุณทำได้จริงเปล่าคุณสอนคนแบบนี้เทคนิคแบบนี้คุณทำได้จริงหรอ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบขนาดนั้นเลยนะจนเรารู้สึกว่า มันทำไปมันก็ไม่ได้มีความสุขเนาะเพราะเรา หลัง <laughs> จากนั้นเราก็แบบพอเข้าใจอะไรบางอย่างก็เลยหยุดเนาะซึ่งปัจจุบันก็ยังมีอีกมากมายแต่เราอะไม่ได้ไปโฟกัสคนอื่นละเพราะว่าการที่เราไปโฟกัสคนอื่นมันโคตรเหนื่อยก็เลยเอาพลังงานทั้งหมดกลับมาที่ตัวเองมาโฟกัสตัวเองจริงๆตอนที่ทำ coaching เนาะต้องย้อนกลับไปตอนที่เริ่มสอนแรกๆก่อนนะคะนักเรียนก็ไม่ได้เยอะพอนักเรียนไม่เยอะอ่ะเราก็ไม่ได้เข้าใจกระบวนการ coaching อย่างแท้จริงหรอกแค่เราเห็นว่าคนนี้เป็นนักเรียนเราแล้วเขาไม่เข้าใจเราก็บอกมาเดี๋ยวติวให้ก็เป็นคลาสติวแล้วกันมองว่าเป็นคลาสติวแล้วก็จะติวกันไปติวกันมาจนเห็นว่าอ่ะให้เขาทำให้ดูแล้วเราดูเขาอ้าวอันนี้ยังไม่ถูกนะอ่ะเดี๋ยวเราทำแบบนี้นะเราก็ติวใหม่แล้วให้เขากลับไปทำ แล้วก็คือทำตรงนั้นทำตอนนั้นเลยนะในคลาสในชั่วโมงนั้นเลยพอเขาทำเสร็จเฮ้ยเข้าใจแล้วนี่ได้แล้วนี่อ่ะเดี๋ยวลองทำอีกทีซิเฮ้ยได้แล้วนี่ไปต่อก็ไปเรื่องต่อไปเรื่องต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะมันก็เลยต่อยอดมาว่าเฮ้ยเทคนิคนี้มันดีนะเรื่องของการ coaching ที่ให้เขาทำแล้วเราเห็นว่าเขาติดตรงไหนตรงไหนที่เขาไม่ได้เราขยี้ให้ทำอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆก็เลยขยายมาเป็นระบบ
ครับ
coaching ที่เราทำกันใน Academy ปัจจุบันเพราะว่าเวลาที่นักเรียนเข้า coaching อ่ะนักเรียนเขารู้เลยว่าตัวเองติดอะไรหรือบางคนไม่รู้ว่าตัวเองติดอะไรหรือเปล่าก็จะเข้ามานั่งฟังมานั่งดูแล้วติดเรื่องนี้เหมือนกันเลยไม่คิดว่าตัวเองติดเรื่องนี้นะเนี่ยก็ลองทำให้ดูพอลองทำให้ดูเสร็จปุ๊บเราชี้ได้หมดเลยเราบอกได้หมดว่าเฮ้ยต้องแก้ยังไง คือให้เขาทำให้ดูการ coaching นะ แล้วเราอะขยี้ในส่วนที่เขาติดพอเขาติดปุ๊บก็ไปต่อแก้ได้ไปต่ออย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นการที่ให้ความรู้ที่ถูกต้องเป็นการที่ทำให้เขาอะทำให้เป็นพอเขาทำเป็นเขาก็จะโลดแล่นได้
ครับ อืม พูดง่ายๆระบบนี้ที่พี่เต้ยสร้างขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นระบบที่ช่วยให้เขาทำเองได้เป็นจริงๆ
ใช่
ถ้าสมมุติเทียบกับ เป็นระบบการศึกษาเป็นน้องๆนักศึกษาก็อาจจะเป็นนักศึกษาที่จบมาอย่างมีคุณภาพ
ใช่
ถ้าเกิดเทรดเดอร์ที่ผ่าน Academy ของเราก็อาจจะเป็นจบมาเป็นเทรดเดอร์ที่มีคุณภาพแล้วก็ ยั่งยืนในตลาดนี้ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องเลย
แล้วหลายๆคนเห็น Academy ของเราเนี่ยก็อยากเข้ามาเรียนแต่พอเข้ามาแล้วรู้สึกว่า เออทำไมค่าคอร์สสูงพี่เต้ยมีมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ถ้าเรามองว่าค่าคอร์สสูงอะต้องมองว่าแบบอะไรที่ทำให้เรามองว่าค่าคอร์สสูงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะรายได้เราอะอาจจะน้อยใช่ไหมเราอาจจะมองว่ารายได้ฉันเท่านี้แต่ค่าคอร์สสูงจังเลยฉันเข้าไม่ถึงค่าคอร์สหรอก
อืม
ก็เลยทำให้เราอะไป ทยอยแบบเก็บเรียนอันอื่นที่ค่าคอร์สถูกๆใช่ไหมซึ่งมันก็จะทำให้เราเสียเวลา
อืม
นึกออกใช่ไหมคะค่อยๆเรียนอันนี้ละกันอันนี้สัก10,000ไปเรื่อยๆ10,000หลายๆอัน เริ่มสะสมเรียนไปเรียนมาอ้าวแพงกว่าค่าคอร์สฉันอีก
อืม
พอจะ get ไหม
ครับ
ซึ่งทีนี้ค่าคอร์สเราที่บอกว่าสูงคือมัดรวมทุกอย่างที่จำเป็นและสำคัญเอาไว้ในคอร์สเดียวหมดแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill set
อืม
เรื่องของการ coaching ชั่วโมงการ coaching นะเรื่องของการแบบอยู่ในระบบ e-learning ที่เรียนทบทวนได้ตลอดแล้วเราก็เปิด open เรื่องของความรู้ที่เป็นคลาสฟรีอ่ะเยอะมากขอแค่คุณมีคอร์สหลักนะเรารู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับคุณเราจะเปิดให้คุณได้เข้าเรียน
อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของพวกคุณสมบัติต่างๆสำหรับนักเรียนที่จะได้รับการ coaching แบบ กระเทาะ mindset กันมีคลาสพิเศษกันอย่างเงี้ยมีเยอะมากๆเลยค่ะที่จะได้รับอยู่ในนั้น
อืม
ซึ่งราคาที่เราให้คือมันครบจบในราคาเดียว
อืม
มันไม่ต้องแบบเฮ้ยเรียนอันนี้เราไปเพิ่มนั้นต่อเพิ่มอันนี้ต่อเพิ่มอันนี้ต่อซึ่งปัจจุบันนะคะสิ่งที่ได้เพิ่มเติมนะคือเป็นเขาเรียกว่าการเทรดสดคือพาดูหน้างานจริงซึ่งปกติอะชั่วโมงของการดูหน้างานจริงการที่เราจะไปเห็นคนที่เขาเทรดเก่งๆอะเอาจริงๆนะที่ต่างประเทศเราเสียเงินชม
อืม
แต่ที่เนี่ยคุณไม่ได้ต้องจ่ายเพิ่มเลย
อืมครับ
ต่างประเทศอะพี่เคยจ่ายมาแล้ว10,000 เหรียญอะเพื่อเข้าไปดูว่าเฮ้ยพวกที่มันจะมีแบบ กลุ่มคนที่เทรดให้กองทุนเนาะ
ครับ
เขามีคลาสซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าแบบ special มากๆที่พี่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าคนที่สอนพี่อะเขาอยู่ต่างประเทศเขาเป็นคนดูไบ
อืมอืม
เขาสอนพี่แล้วเขาบอกเฮ้ยมีอันเนี้ยมีกลุ่มเนี้ย you อยากแบบลองเข้ามาดูไหม10,000 เหรียญนะในใจคิดละ10,000 เหรียญเข้าไปดูอะไรวะ คือแต่เราเทรดเก่งอยู่แล้วไงเข้าไปดูแล้ว10,000 เหรียญ
อืม
เขาบอกเนี่ยมาดูว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จอะคนที่เขาเทรดให้กองทุนอะมันเทรดเป็นยังไงมาดู emotion มัน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยน่าตื่นเต้นว่ะอยากดูจ่าย10,000
ครับ
เหรียญอะ10,000 เหรียญนี่คิดเป็นเงินเยอะไหมแพงไหม
แพงครับ
300,000 กว่าบาท
อืม
บ้าชั่วโมงครึ่ง300,000 กว่าพี่ทำมาแล้วแบบตอนนั้นคิดอยู่ว่าแบบโห บ้าไปแล้วเนี่ยถ้าจะต้องเข้าไปดูอันเนี้ย
อืม
แต่เราก็มีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วแม่งโคตรคุ้มเลยเพราะเราเห็นเลยว่าแบบโหอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
อืม
คือ สุขุมมาก
ครับ
นิ่งมากต้องบอกว่าคนที่เขาเทรดกองทุนได้อะพวกกองทุนใหญ่ๆระดับโลกนะเขามานั่งแบบนั่งเทรดกันนั่งดูนั่งวิเคราะห์ตลาดแล้วเขาก็แบบวางออเดอร์วางอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ได้เห็นหรอกว่า เขาทำอะไรในตรงนั้น แต่สิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นเลยว่าโคตรนิ่งเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราเห็นแบบโหตอนที่เขาไปถึงเป้าหมายอ่ะเขามีการแบบ appreciate กับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไง แล้วเขาก็มานั่งสัมภาษณ์อ่ะตอนที่เข้าออเดอร์เขามีกระบวนการคิดยังไง
อืม
ในระหว่างที่ออเดอร์มัน run อยู่เขาทำอะไร
ครับ
แล้วตอนที่แบบมันไป take profit เขาคิดแบบไหน เราได้เห็นวิธีการคิดของคนเหล่านั้นอะซึ่งพี่แบบโคตรคุ้มเลยว่ะแม่ง300,000กว่า แล้วแต่เราได้เหมือนได้เพชรเม็ดงามมาเม็ดเบ้อเริ่มเลยอะ
อืม
แล้วเราก็เอามาขัดมาเจียระไนให้มันเป็นรูปทรงของเราต่อช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็น part 2 ปีหลังที่ผ่านมาเป็นไลฟ์ที่เราได้เข้าไปดูเป็น special live จบจากตรงนั้นมาเราเปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ
ถ้าหลายๆคนเห็นจะเห็นว่าพี่แบบสุขุมพี่นิ่งมาก คือไปฝึกอะไรบางอย่างที่ได้จาก key นั้นมาเหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งจริงๆไอตัวเนี้ยไอหัวข้อเนี้ยจะลงอยู่ใน bootcamp ด้วยที่จะให้กับทุกคนที่เขามาเรียน skill set การเทรดของเราก็จะปักตรงเนี้ยให้กับเขาด้วย
อืม
เพราะว่าพี่เห็นว่าตัวเองเติบโตพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจาก
อืม
live special นั้น
ครับ
เราก็อยากจะให้นักเรียนเติบโตแบบก้าวกระโดดจากเราที่แบบผ่านการเจียระไนในหัวข้อนี้มาแล้วเหมือนกันเอาไว้ใน
อืม
bootcamp
น่าสนใจมาก
อืม
เพราะว่าพี่เต้ยได้ไปเห็นอะไรบางอย่างมาเนาะที่เป็นกองทุนระดับโลกเขาใช้กันแล้วก็เอามาปรับใช้ให้เข้ากับคนไทยเอามาบอกต่อให้กับคนไทยเนาะ
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ ซึ่งอันนี้ก็คือตอบคำถามตรงที่ว่าทำไมคอร์สถึงแพง มันคือประสบการณ์เนาะ เรื่องของกลยุทธ์เรื่องของเทคนิคที่เราอะสมมติว่าวันนี้คุณทำธุรกิจธุรกิจหนึ่ง
ครับ
คุณแบบเห็นเลยว่าธุรกิจคุณแบบมันไม่สำเร็จเลยอะทำยังไงที่ถึงจะสำเร็จนะธุรกิจนี้ทำยังไงให้แบบลูกค้าเข้าเยอะๆทำยังไงให้สินค้าขายดี
ครับ
ทำยังไงให้ลูกค้าติดสินค้าคุณ แล้วคุณก็มองหามองหามองหา แล้วคุณก็บอกว่า ถ้ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ที่แบบ plug in กับธุรกิจคุณได้อะแล้วมันทำให้ธุรกิจคุณพุ่งเลยอะคุณบอกว่าคุณยอมจ่าย แล้ววันนี้พี่บอกว่านี่ไงคือสิ่งนี้ค่ะ สมมติมันคือระบบระบบหนึ่งแล้วกัน พี่เอาระบบมาเสนอขาย ตอนนี้ปัญหาธุรกิจเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ระบบนี้
ครับ
คุณ plug in เข้ากับธุรกิจของคุณได้เลย ยอดพุ่งแน่นอน ค่าคอร์สวันนี้4-5 หมื่น แต่ว่ามันคือหลักสูตร หลักคิด pattern ของความสำเร็จที่ทำให้พี่อะประสบความสำเร็จเป็นหมื่นล้านในวันนี้นะ
ครับ
คุณกำลังซื้อหลักสูตร หลักคิด pattern ความสำเร็จของคนที่เทรดทำให้พอร์ตเติบโตเป็นหลักหมื่นล้านได้ในวันนี้คุณให้ค่าเท่าไหร่ ซึ่งเชื่อไหมว่า มันสำหรับพี่มองไปคือราคาถูกมากกับสิ่ง ที่เราให้
อืมเพราะงั้นการลงทุนครั้งเนี้ยผมว่าหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นภาพเนาะว่าลงทุนไปแล้วจ่ายค่าเรียนไปแล้วมันจะคุ้มกับสิ่งที่เราจะได้รับไหมเพราะงั้นมันไม่ใช่แค่เทคนิคที่คุณจะได้มันไม่ใช่แค่วิธีการทำเงินที่คุณจะได้แต่มันเป็นวิธีคิดรวมถึง community ด้วยใช่ไหมครับพี่เต้ยเพราะงั้นอยากให้พี่เต้ยพูดถึง
ใช่ค่ะ
community นี้หน่อยครับที่เรากำลังจะเกิด bootcamp นี้อยากให้เจาะลึกเข้าไปตรงนี้
คือ community ของ Bootcamp ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแคมป์ที่รวมคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องของการเทรด เราต้องการสร้างสังคมเทรดเดอร์ ต้องการสร้างหลักฐานของอาชีพเทรดเดอร์
ครับ
ที่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนนะคะ หมายความว่าการที่เรามา Bootcamp เราจะเจอคนเหมือนกัน คนที่ต้องการเป็นหลักฐานของความสำเร็จของอาชีพนี้
อืม
นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราจะเจอก็คือเป็นโมเมนตัมที่จะช่วยกันเหวี่ยง ให้เราประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ใน bootcamp นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต้องบอกเลยว่าคำว่า bootcamp เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า bootcamp มันคืออะไร
ครับ
bootcamp มันคือแคมป์ที่เน้นในเรื่องของ skill set เน้นในเรื่องของทักษะสำคัญ เน้นในเรื่องของทักษะที่ต้องการให้เชี่ยวชาญ ทักษะใดทักษะหนึ่ง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากๆ มันก็คือทักษะที่เราต้องการที่จะเจียระไนต้องการที่จะเคี่ยวเข็ญคุณ <laughs> ต้องการที่จะแบบคือใส่ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ติวคุณเจียระไนคุณในแคมป์อ่ะให้คุณมีทักษะแล้วก็เชี่ยวชาญในการเทรด เรียกว่าปั้นให้คุณมีท่าไม้ตาย ลองนึกดูว่าคำว่าปั้นให้คุณมีท่าไม้ตายหมายความว่าไง ให้คุณรู้ว่าท่าไม้ตายของคุณอะล็อกให้ดี เอาท่านี้ท่าเดียว ซ้อมให้ได้เป็นหมื่นครั้งเนี่ย
อืม
คุณก็จะเป็นคนที่แม่งเตะโคตรแม่นในทุกๆครั้งที่คุณจะเตะอะก็คือเรามาเคี่ยวกันตรงจุดนี้นี่แหละ
อืม
เพราะว่าคนหลายๆ คนที่เป็นเทรดเดอร์โหยหาท่าไม้ตายมากว่าฉันจะต้องเทรดยังไงให้ได้เงิน
ครับ
เนี่ยแหละค่ะ คือโอกาสเดียวที่คุณจะได้เคี่ยวตัวเองแล้วเจอว่าท่าไม้ตายของตัวเองอะเป็นคนที่ต้องเทรดแบบไหนสำหรับคนที่ยังลังเลว่าจะมา bootcamp ดีไหมจะมาเข้ากิจกรรมดีไหมต้องบอกเลยว่าความลังเลนั้นอะมาจากการที่เขาอะไม่ได้เลือกผลลัพธ์ก่อน
อืม
ไม่ได้เลือกผลลัพธ์ว่าเราอะจะเป็นคนที่ สามารถเทรดได้อย่างยั่งยืน สามารถมีกำไรเดือนละแสน up อย่างยั่งยืนได้ คือเขาไม่ได้ตัดสินใจเลือกนึกออกใช่ไหมแต่คนที่ตัดสินใจเลือกจะเอาผลลัพธ์นี้เขาไม่มีลังเลค่ะ
ครับ อืม
ดังนั้นแค่รู้ว่าใครที่ลังเลอยู่ หมายความว่าไม่ได้เลือกผลลัพธ์นี้ให้กับตัวเอง แค่นั้นเลยถ้าจะเอาแบบชัดตรงประเด็นมากๆ ดังนั้นเวลาที่พี่คุยกับใครแล้วเขาลังเลอ่ะพี่ก็จะรู้แล้วว่าเขาไม่ได้เลือกผลลัพธ์นี้ เขาจะเป็นคนที่แบบกลัวความสำเร็จ กลัวว่าแบบมันทำไมถึงใช้คำว่ากลัวความสำเร็จเพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวว่าถ้าสำเร็จมันจะเป็นยังไง หรือกลัวว่าแบบจะสำเร็จไหม คือคิดไปเรื่อยอ่ะ คิดถึงความสำเร็จอะแต่คิดไม่ถึงสักที เข้าใจใช่ปะเพราะว่าสุดท้ายไม่ตัดสินใจ
ครับอืม อืม
คิดไปเรื่อยว่าจะได้ไหมจะสำเร็จไหมคือสงสัยตัวเองมาตลอด แต่ไม่เคยตัดสินใจ
อืม
ดังนั้นตอบได้อย่างเดียวว่าเวลาทุกครั้งที่พี่เจอคนที่ลังเลอ่ะพี่จะถามคำเดียวเลยว่า คุณเลือกผลลัพธ์อะไรให้ชีวิต ซึ่งกิจกรรมที่เราจัดครั้งนี้คือไปจัดที่ปทุมธานีเนาะที่นี่ดีรีสอร์ทนะคะ ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟแหละหลายๆคนอาจจะรู้จักทำไมถึงเลือกที่นั่นนะคะซึ่งที่นั่นเนี่ยเคยเป็นที่หนึ่งที่เราเคยไปจัดแคมป์
ครับ
ตอนนั้นจัด Bravo Camp ครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นแคมป์ที่สอน skill set
อืม
นะสอนพฤติกรรมทอง สอนให้คนเทรดทองเป็น ก็เป็นแคมป์ที่แบบเกิดคนที่ประสบความสำเร็จปัจจุบันอะหลากหลายคน คนที่เป็นโค้ชในตลาดสังคมนี้อาชีพนี้เยอะมากจากแคมป์นั้น
อืม
นะแล้วก็เป็นพี่ก็เลยนึกถึงสภาพแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนึกถึงบรรยากาศของความสำเร็จที่เราสร้างโค้ชมากมายเต็มไปหมดอะค่ะไม่ว่าตอนนี้จะเป็นโค้ชฟิล์มโค้ชก๊อฟก็มาจากแคมป์นั้นนะโค้ชต้องโค้ชมิกเซอร์ที่หลายๆคนรู้จักก็มาจากแคมป์นั้นที่พี่สร้างอย่างเงี้ยโค้ชชมอย่างเงี้ยมีแบบเยอะอีกมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะที่เป็นโค้ชในตลาดในอาชีพนี้ก็มาจากแคมป์นั้นตอนที่พี่สร้างคือ การที่ทำ Bravo แคมป์ครั้งที่2ครั้งนั้นอะเป็นแคมป์ที่ลง pattern การเทรดที่เป็นเทรดทองอย่างเดียว 100% เลยนะ
ครับ
แล้วสร้างนักเทรดทอง ที่ปัจจุบันอะเทรดทองโคตรเก่งอะจากแคมป์นั้นแคมป์เดียวก็เลยนึกถึงบรรยากาศนั้นก็เลยกลับไปทำ bootcamp ที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เราจะจัดกันวันที่24 25 26 เมษายนค่ะปลายเดือนเมษายนนี้ซึ่งเป็นไตรมาสที่2คือจะบอกว่า ถ้าหากว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่าไตรมาสแรกที่ผ่านมา ของปีนี้เราอะยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่แล้วก็ยังไม่เจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่จะทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงแล้วยังไม่เชื่อยังไม่เห็นตัวเองอะว่าเราประสบความสำเร็จได้ยังไงบ้างก็บอกเลยว่า bootcamp เหมาะมากเพราะเดือนเมษามันร้อนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันจะร้อนยิ่งขึ้นไปอีกค่ะเพราะพวกคุณทุกคนจะลุกเป็นไฟเลยเพราะคุณจะเจอตัวเองที่เห็นเลยว่าประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน
ทำไมการเทรดของคุณยังไม่สำเร็จสักที หรือจริงๆ แล้ว สิ่งที่คุณคิดว่าใช่ อาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมด Boost Camp คือคำตอบที่คุณตามหา คุณจะได้เรียนเจาะลึก Demand Supply แบบเข้มข้น แกะรอยรายใหญ่ เพิ่มโอกาสเข้าทำกำไรแบบที่คุณอาจจะมองข้าม เผยเทคนิคการ Confirming ที่ไม่เคยมีสอนที่ไหนมาก่อน พร้อมเทรดสด วางแผนแบบ Real Time ให้คุณเข้าใจการตัดสินใจในทุกสถานการณ์จริง วางระบบจัดการเงินให้ครอบคลุมทุกมิติด้วย Wealth Planner รวมถึงหลักสูตร NLP ที่จะมาช่วยแก้ปมปัญหาของเทรดเดอร์ ทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ใน Boost Camp 24-26 เมษายนนี้